ห้องก็มีครับ ห้องนั้นก็มี
ก็ถ่ายดิ
เดี๋ยวผมเอาไว้เลยครับ ครับ เยี่ยม ได้เอาเลยสักอย่างเลยนี่ ดูครับ
แล้ว
มันต้องเปิด ตอนนี้มันกำลัง
ก้อยขี้ เพราะเราก้อยดึง
มันทำรังข้างนอกไปอยู่ละ อันนี้เห็นได้อยู่นี่ ใช่ครับ มันได้อยู่ค่ะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ผมตันจะให้ นี่รักกันนี่
แป๊บหนึ่ง
การอนุรักษ์ของมดแดงด้วย ตะพะเยานี่บ่ใค่เหลือละ เพราะว่ามดดำมันก้านมดดำที่มันมืดทดลองพอ เส้นแหลกเนี่ยอันเดียวอะ เสียมันไปอยู่ที่มันมืดบ่แน่ ผมก็เลยเอาใส่ไก่ไปแค่นี้นะ เดี๋ยวถ้าคราวหน้าเอาแล้วก่อนก่อย
เอาดิ
เปิดพอนะ โอ้ จะเปิดพอนะ
โอเค
ครับดู ครับ ประมาณเนี้ย
กำลัง
อันได้สัก 2 เดือนนะครับ กำลังเริ่มเลี้ยงมานี่นะ สัก 2 เดือนนะ เอามาแค่หลังประมาณลูกบอลนี่นะ ตามแหล่งธรรมชาติมันมีแล้ว เดี๋ยวนี้เขาใจ๊ยาฆ่าหญ้า อุดมสมบูรณ์นี่ แผ่เร็ว พอทาแผ่เร็วอยู่ ประกอบกับเลี้ยงในห้องกับเลี้ยง อ๋อ เที่ยว เฮาหันตี้ธรรมชาติมัน เฮาก็เอามา เฮาก็เตรียมอะหยังไว้ เป็น นี่เป็นขยะตี้ซื้อมาแก่น 5 บาทเนาะ
ครับ
แล้วเฮามาซื้อขวดนี่ก็ประมาณ ขวดนี่ซื้อตามร้านทุกอย่าง 20 บาท เฮามาเจาะ หูเมาเหรียญ 5 นะ
ครับ
หูเมาเหรียญ 5 เนี่ย แล้วก็เฮาต้องหาความลงแล้วก็มัดกับตัวกาวข้างล่างยึดไว้ นี่ผมเลี้ยงทดลองเลี้ยงประมาณ 2 เดือนน่ะ เพราะเดือน ถ้าเฮาจะกินแท้ๆ ประมาณเดือนมีนาเมษานี่ก็เริ่มกินได้แล้วนะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นของคล้ายๆ ผลผลิตของมดแดงมันออกกันเนาะ
ครับ
นะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงมีนาเมษาเนี่ย คืออาหารง่ายๆ เลยคือเศษอาหารที่เฮากินเหลือ เช่น กระดูกหมูที่เฮากินเหลือกินหยังนะ
ครับ
เป็นปลาเค็ม เป็นเศษข้าวเศษหยังที่เฮากินเหลือนะ แล้วก็น้ำก็คือน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงผสมกับน้ำใส่ให้เปิ้นเนี่ย เปิ้นมักน้ำตาลทรายแดงครับ น้ำตาลทรายแดงกับน้ำ